ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้เป็นพระเมืองสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆทราบวันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อใจวัดวังยายหุ่นนะเหรียญนี้จะสร้างปี 2522 นะครับตามที่บันทึกไว้นะนี่ ก็ลึกเลยนะปีลึกนะครับพระดีปีลึก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูพวกรายละเอียดกันนะครับว่า พิจารณาบริเวณตรงไหนบ้างนะ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมาเห็นไหมครับ ความตึงชัดของผิวพระเห็นไหมชัดเจนนะครับขึ้นลึกคมชัดดีเลยนะ ตึงนะ เปี้ยเลยนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆนะขออนุญาตใช้ดินสอนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีการลดร้อนของรมดำเห็นเนื้อทองแดงข้างในเนี่ย แสดงว่าพระไม่มีการทำผิวเลยนะวันนี้ผิวเดิมนะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูส่วนที่ยื่นออกมาเช่นจมูกอย่างเงี้ย คางหลวงพ่ออย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการลดร้อนของรมดำไปก่อน ส่วนที่ลึกอย่างเช่นลำคอนะเห็นไหมอันนี้คือธรรมชาตินะครับ พออยู่ในส่วนที่หน้าสุดอย่างเงี้ยก็โอกาสกระทบเยอะกว่านะทำให้ด้านในเนี่ยยังมีรมดำติดหรือคมชัดอยู่เห็นไหมครับ ผิวด้านนอกเนี่ยก็เริ่มหลุดร้อนของรมดำแล้ว แบบนี้คือไม่ทำแน่นอนเนาะไม่ได้ built-in ผิวมาแน่เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ทำแล้ว ผิวลึกคมชัดดีแบบนี้ธรรมชาติได้โอกาสแท้ก็สูงยังไม่ลงกล้องนี้โอกาสแท้สูงมากนะแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับความลึกคมชัดของดวงตาหลวงพ่อนะ ความ ขึ้นเป็นแท่งของตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้รัศมีขึ้นเป็นแท่งเลยนะเห็นไหม โอเคนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังอีกอะเพื่อนๆก่อนลงกล้องเราดูหน้าหลังนะครับดูภาพรวมนะ เห็นไหมครับด้านบนเนี่ยก็จะขึ้น การลุดร่อนของรมดำนะเห็นไหมก็จะขึ้นเป็นแบบ สีทองแดงอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมตามส่วนที่ยื่นออกมาเห็นไหมก็จะ รมดำก็จะหลุดร่อนเกือบจะหมดแหละรอบเห็นไหมโดยรอบเลย โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ก็หลุดร่อน เนี่ยผิวเรียบตึงแบบเนี้ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเราดูเนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์แท้นี่รวมกันเกิน 70-80 นะครับ ก่อน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลงกล้องนะครับดูความลึกคมชัดนะเพราะว่าถ้าเราลงกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็น ส่วนที่ ลึกลงไปได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเช่นดวงตาหลวงพ่อเงี้ยเรามองอย่างเงี้ยก็ลึกดีนะครับแต่ว่าถ้าเราส่องลงไปเนี่ยก็จะ มีความ ลึกคมชัดไปอีกระดับหนึ่งเราก็จะพิจารณาตรงนั้นนะครับ เช่นเนี่ยเราก็เริ่มลงกล้องนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมเราเนี่ยมองธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆนะดวงตาก็ลึกดีแล้วเนี่ยแต่เราลงกล้องไปเนี่ย เขาจะเป็นเม็ดกลมลึกชัดเลยนะเห็นไหมนะเพื่อนๆ คือเนี่ยเป็นเม็ดลึกคมชัดแบบเนี้ยโอ้โหแถตาเปล่าแถแบบแบเบอร์เพื่อนเห็นไหมครับเมื่อเราลงกล้องแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับเขาแกะเป็นเส้นๆเส้นๆนะ ดูรัศมีข้างบนเห็นไหมครับขึ้นเป็นแท่งนะขึ้นเป็นแท่ง ชัดเจนมากนะครับชัดเจน การลุ่นร่อนของรมดำนะครับที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมเห็นเนื้อทองแดงข้างในนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนปรากฏอยู่ด้วยนะเห็นไหมคมนะเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ วัดวังใหญ่หุ่นนะ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับรุ่นพิเศษนะรุ่นนี้เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆดูเส้นเสี้ยนตรงเนี้ยคมๆนะครับคมๆเนี่ยบริเวณตรงนี้นะ เนี่ย คมๆนะครับ เส้นเสี้ยนอาจจะคมมากนะ โห ลึกคมชัดตึงเปี้ยนะเพื่อนๆดูดิ คือผ่าแท้นี่ดูง่ายนะครับดูง่าย จะดูแบบสบายตาสบายใจเพื่อนๆเมื่อเราส่องลงไปเห็นไหมครับ การขึ้นที่ลึกชัดเจนนะการลุดล่อนของรมดำที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมส่องให้ดูโดยรวมอีกรอบนะเพื่อเพื่อนๆได้พิจารณาจุดของเพื่อนๆเองได้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม พวกเม็ดๆเห็นไหมครับขึ้นเป็นเม็ดนะฮะ เด้งลึกคมชัดมากนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละดูได้เลยเพื่อนๆนะครับการขึ้นเป็นเม็ดวันนี้นะครับโอกาสแถสูงมากนะเห็นไหมครับ ลึกตึงเลยเห็นไหมขึ้นมาเป็นแท่งเลยเห็นไหม เพื่อนๆ โอเคเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะเพื่อนๆด้านหน้าเนี่ยโอ้โหก็แถเกิน80แล้ว เราไปดูด้านหลังนะครับเพื่อพิจารณามาประกอบกันนะการดูพระเนี่ย เราควรดูทั้งหน้าและหลังนะครับ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ เพราะเราดูหน้าอย่างเดียวเนี่ย โอกาสแถมันสูงจริงๆนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราพิจารณาด้านหลังด้านข้างด้วยเนี่ย แน่นอนเพื่อนๆทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเกิน 100% นะมั่นใจเกิน100เลย <laughs> ด้านหลังนะครับ เห็นไหมลมดำรุดร่อนนะครับคือเขาจะรุดร่อนเนี่ยเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆไม่ได้เกิดจากการแต่งการทำนะครับคือ เห็นไหม จะรุดร่อนสไตล์แบบบางๆแต่ยังมีลมดำติดอยู่ข้างใน ส่วนที่รุดร่อนไปด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมสไตล์แบบนี้คือแบบธรรมชาติให้มานะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลมดำรุดร่อนเห็นไหม แล้วเพื่อนๆดูเสี้ยนตรงนี้คมๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับพระแท้เนี่ยเสี้ยนหลังเหรียญเนี่ยโหเห็นไหมเพื่อนๆ แทงทะลุยาวเป็นเข็มแล้วก็คมฟิบฟิบฟิบเหมือนเส้นสายฝนเลยฟิบฟิบฟิบลงมานะครับ โอเคเลยเนี่ย นี่คือตรงเนี้ยคือจุดดูได้เลยนะครับเส้นคมๆตรงเนี้ย เส้นเสี้ยนตรงนี้นะครับ แคปรูปไปได้เลยนะใครเช่าหาเล่นรุ่นนี้ก็ จุดนี้ดูได้นะเพื่อนๆนะครับคมมากนะเห็นไหม แล้วก็ดูจุดอื่นมาก่อกันไป เห็นไหม นี่แหละเพื่อนตรงจุดนี้แหละเห็นไหมครับเส้นตามพื้นเหรียญเห็นไหมเส้นเสี้ยนเห็นไหม คือเส้นเสี้ยนตามพื้นเหรียญแบบนี้คือแท้เลยนะเพื่อนแท้เลยนะ เพราะว่าโอ้เส้นเสี้ยนด้านหลังเนี่ย คมลึกชัดเจนมากแล้วเนี่ยนะครับเส้นเนี่ย ที่ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ คือเข้าคมลึกชัดนะครับแล้วก็เป็นเหมือน เข็มเลยอะ <laughs> โอเคเลยนะครับ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละจุดดูได้เลยนะครับจุดจ่ายตังค์เลยเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อใจวัดวังยายหุ่นนะสุพรรณบุรีนะครับเหรียญนี้จะสร้างปี 2522 นะ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมผมขออภัยด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ